น้ำตกสวยมาก อันนี้เฮามาเที่ยวน้ำตกเฒ่าโต้ หนองบัวลำภู นี่ สวยไหม น้ำตกสวยไหม ฮะ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด ความงามของน้ำตก นี่ เสียงดังไหลสวดๆ ลง ฮะ สวยเลย มีคนมาเล่นน้ำอยู่เนี่ย อย่าบอกนะว่าปวดเยี่ยวสิไปลงเล่นน้ำตกอ่ะ โอ้ เนียนนะ โอ้ เจ้าแม่ธรณีบ่เอาไว้เด้อ เยี่ยวใส่น้ำเพิ่นเด้อ พี่น้อง เสียงน้ำตก โอ้ย เย็นดี บรรยากาศ บอกว่าอะไรนี่ ห้ามทิ้งขยะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด เบิ่ง บรรยากาศคือเย็นเลย อันนี้กำลังเขียว เสียงน้ำตก เดี๋ยวจะมาดู เป็นน้ำตกเฒ่าโต้ เสียงน้ำไหลสวดๆ สิเป็นทางย่างลงมา ก็สิมีพืชพันธุ์ เอ้า อย่าบอกนะว่าใบยานางนี่ ใบยานางอีหลีวะนี่
ใบยานางแล้ว
อ้าว คือดีแท้ มาเกิดอยู่บ้านปลูกแท้ๆ ยังบ่เกิดเลย เบิ่งพี่น้อง เกิดตามธรรมชาติใบยานาง แม่นบ่เดี๋ยวนี้ แม่นแท้บ่ หรือว่ามันคือซื่อ ใบยานางแหม
ลงไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวถ่าย
หัวข่อยเล่นเจ้า โอ้ สวยงามพี่น้อง ฟังเสียงน้ำไหล นี่ ธรรมชาติสร้าง บรรยากาศ นี่น้ำกำลังไหล เวลาตอนนี้ก็คือแดดเปรี้ยงๆ เลย บ่าย 3 โมง แต่ว่ามันอยู่น้ำตกมันก็เลยเย็นจักหน่อย เออ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เออ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวเอากล้องสวยๆ ให้เพิ่นถ่ายให้หน่อยเร็วๆ กล้องสวยๆ กล้องสวยๆ ให้เพิ่นถ่าย
อ๋อ น้อง อุ๊ย น่ารักจังเลย
โอ้ นี่ นี่ ให้เพิ่นถ่ายให้หน่อย นี่ ฟิลิปปินส์นี่ โอ้ มีแต่คนหล่อๆ เลย นักท่องเที่ยวมาพอดี ป้า หล่อๆ จังเลย นี่ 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 มาจากไหน